บัดนี้ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ทำการสวดมนต์ทำความเพียรที่ข้าพเจ้านายจตุพล พินทรักษ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวะเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาธัม สัทธัมมังนิ มุนิราชัสสะ สุนันตุสักขะโมขะทังสักเคกาเมจะรูเปคิ ลิสิขะรัตเตจันตริเควิมาเนทิเปรเทจคาเมตรุวนาคาหายเนเคหาวตุมิเคเต ภุมาจยันตุเทวาชรัตระวิสเมยกคันธปนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวราชนังสาโทเมสุนันตุธรรมสวนากาโรอายัมภทันตาธรรมสวนากาโรอายัมภันตาธรรมสวนากาโรอายัมภทันตาบทที่สองนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่สัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัสเสนะสุตทิเมหุนตุสัมปทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัสเสนะโสทิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัสเสนะโสทิเมหุนตุสัพพทา บทที่ห้ามหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควตาภควาสักเกสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสะหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอะทะโขจะตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตะ ทะโหสิ อายังโข ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจะมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอา ระหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัสสะ นายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะอุปสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะ คาถาภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะ ถาปิ นามะ ภะ ละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยะ ปะสาลิตัง วาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรา ราหิตา อันตราหิตาภะคะวะโตปุระโตปา ตุระหังสุอะถะโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิตาเทวตาเอกมันทังอัตถังสุเอกมันตังทิ ทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิ มหาสมโยปะวะนัสสมิงเทวกายา สมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะ สมยังทักขิตา เยวะอปราชิตะ สังขันติอัฏฐโขอปราเทวตาภะคะวันโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตราภิกขโวสมาทั หังสุงจิตตังอัตตโนอุชุกะ มะกังสุ สารถีวะ เนตตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปัญจิตติตะตาติ อัตโขอปรา เทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี เชตวาขีลังเชตวาปะลีขังอินทขีลังโอหัจจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุ มตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาเทวะ ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคะมิสันติอ ปาเยอปายะภูมิง ปะหายะมนุสัง เทหังเทวกายังปะริปุเรสันติติ อะทะโขภควาภิกขุ อามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอตีต มัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอเตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเต สัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยถาปิไมหังเอต ระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตะยิสามิเท ภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาภิทะ สาธุกัง มะนาสิกะโรธะภาสิสา มีติเอวัมพันเตติโขเจภิกขุภคะวันโต ปัจจัตโสสุงภควาเอตะ ทะโวจะ สีโลกะมนุสกัสสามิ ยัตถะ ภุมมาตทัสสิตาเยสิตา คิริคัพพรังปหิตตัตรา สมาหิตา ปุถูสี หาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทาวิปสัน นะมะนาวิลาภิยโยปัญจสเต ยตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอามัน <coughs> จะยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายะอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะ กะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมมาตุระหุญาณังอะมะนุสสานะ ทัสสนังอัปเปเกสเตมัตทะขุงสหัสสัง อาทาสัตตลิงสตังเอเก สหัสสานังอะมนุสสานะนะ มัทธสุงอัปเปเกนันตะ มัทธขุงทิสา สัพพาปุดาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะ มวกิตวานะจักขุมาตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวกายะอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเยโวหังกิต ปะยิสามิคิลาหิอนุปุพพโส สตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิละวัฏฐวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนวัฏมานาวิกามุวิคุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวัตตายักขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนมัทมานาวิกามุภิกขุนังสมิติง วนังอิเจเตโสละสะสหัสสายักขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนมัทมานาวิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนมัทมานาวิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุล ราช นิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยักขานังปะยิรูปาสติกุมพิโรราช คาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทัตตะรัตโถปสา สติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภรายติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานัง ทักกีนันจะทิสังราชาวิรูโห ตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกขุนัง สมิติงวานังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายัสสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานังอุตตรัญชาทิสังราชากุเวโรตัปปัสสาสติยขานังอธิปติ มหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติง วะนัง ปุริมาทิสัง ทะตะรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตลันละมานา อัตถังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสถามามายากุเตนทุเวเตนทุวิตูจะวิทุโตสหะจันทโนกามเสโทจะกินนุ มันทุนิมันทุจะ ปะนาโถโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะ มาตลิจิตตเสโน จะคันธโพนโรราชาชะ โนสโพอาคูปัญจสิโขเจ วะติมพรูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธพะสห ราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาสภา นาคาเวสาลาสหตัญชกา กัมพรัสสตราอาคูปายาคา สหยาติพิยามุนา ทะตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอ ลาวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนา คะเรราเช นาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหาสยาเต วะนะมัชฌปัตตาจิตตาสุปัญญาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสัน หาหิวาจาหิอุปหะยันตานาคาสุปันนาสรณมะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทัง อสุราสิตาภาระโต วาสวัส เสเตอิทธิ มันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทมะมูจีสหสตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโรจะ นามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโย ตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายส ยะสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยัสสสิโนสเทเต ทะเสเต ทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอะสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทะพะลาหกาวสูนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทะสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมัทธามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานางอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาลิวะอาริธะปาจะโลชาจะอุมา ปุพพะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะ วะเนสิโน ทะเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมัทธามานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวานังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะ ละโยเทวาเยจะโลหิต ตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเท วายสัสสิโน ตเสเตทัสสะทากายาสเพมานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนามันโต ยสัสสิโนมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวา วิจักขนาสทามัต สทามัตตาหาลขชามิสกาจะยสัสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติสทะ เสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเขมิยาตุจิตายามา กัตถกาจะ ยสัสสิโนลัมพิตกา ลามเสฏฐาโชตินามาจะ อาสวานิมรณติโนอาคูอาถาคูปารานิวิตา ทเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสัตเตเตเทวกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเย สทิสาสห ปวุฒชาติมัคคีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคะ ตารังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปะระมะโตจะปุตตาอิทิมันโตสหะ อิทิมะโตสหสนัง กุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวานัง สหัสสาพมะโลกานังมหาพัมมาภิติ ทติอุป ปัญชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโส ทะเสถะอิสราอาคูปัญเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจฉโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะ สัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกา มิปัสสะ กันหัสสะ มันที่ยังอัฏฐคันหาทะพัน ทะทะ ลาเคทะพัน ทะมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิตถะโกจินางอิติตัทธะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตตวานะ เพละวังยถาปาวุตสโกเมโคฐานะยันโต สวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโท อะสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอา มันตะยิสัทธาสาวเกสารเนรเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะลาเคหิปัก กามุงเนสัง โลมัมปิอิชยุงสัพเพ วิชิตะสังคามาพยาติตายัสสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ